คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
เพลงพราย กลร้ายกลรัก บทเรียนที่ 5 ช่วงกลาง คิดจะรักต้องหัดเปิดใจ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ผมมาเฝ้ารอใครคนหนึ่งเกือบทุกค่ำคืน เด็กที่ผมเองก็นึกไม่ถึงว่าจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกได้มากมายขนาดนี้ ถ้าจะบอกว่ามันฉลาดเรื่องเรียนก็คงใช่มั้ง สอนเนื้อหาอะไรไปก็จดจำได้หมด แต่มันกลับซึนและอื่นในเรื่องการใช้ชีวิตสุดๆ แสนดีเกินไปจนไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของใครต่อใครเอาซะเลย ยิ่งถ้ามันได้ใจใครไปแล้วล่ะก็ มีเท่าไหร่ก็ให้ใจหมด จนผมแอบที่จะอดกังวลกับอนาคตของมันไม่ได้ ตั้งแต่วันโอเพ่นเฮาส์ชมรม ผมกับเพลงก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้น ทางที่เคยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า จะไม่มีวันเชื่อใจใคร แต่สุดท้ายผมกลับตกลงไปในหลุมที่ตัวเองขุดขึ้นมาเองซะงั้น แถมยังเป็นคนเอ่ยปากรั้งไม่ให้ไอ้เพลงมันตัดใจจากผมอีก ความรู้สึกอึดอัดแบบนี้มันคืออะไรกันแน่นะ ไม่สามารถให้คำตอบกับตัวเองได้เลย ว่ารักเพลงหรือเปล่า สมองพยายามจะต่อต้าน แต่หัวใจกลับคิดถึง แต่มันเห็นแต่หน้ามันตลอดเวลา หวาดกลัวว่าสักวันมันจะหนีหายไปซะก่อน ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู ตอนนี้ก็เกือบ3 ทุ่มแล้ว ช่วงนี้เพลงต้องซ้อมแสดงความสามารถพิเศษ เลยทำให้กลับดึกเกือบทุกวัน แล้วยังต้องกลับมาทบทวนบทเรียนกับผมอีก เพราะหลังประกวดก็มีสอบต่อเลย ถ้าคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ตั้งแต่เทอมแรก ก็มีโอกาสสูงมากที่จะเรียนไม่จบ ดังนั้นตอนปีหนึ่งที่เนื้อหายังไม่ยากมาก จำเป็นที่จะต้องเก็บเกรดดีๆเอาไว้ให้เยอะมากที่สุด พายุแม่งบ้าเป็นบออะไรก็ไม่รู้ ทำไมต้องบังคับไอ้เพลงมันเข้าแข่งขันพวกนี้ด้วยวะ ไงไอ้พลาย พูดถึงโจโฉโจโฉก็มาเลย พายุ บุคคลที่สมควรจะขึ้นทะเบียนวายร้ายอันดับต้นๆของโลกที่ผมเคยรู้จักมา เจ้าแผนการแยบยลและร้ายกาจ หากใครได้เป็นเพื่อนก็ถือว่าโชคดีมันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ถ้าคิดไปเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ชีวิตจะเหมือนกับตกนรกเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น หรือไปทำร้ายใครก่อนหรอกนะครับ มันเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลทีเดียว ยิ่งกับคนที่มันรักแล้วก็ คือพร้อมเปย์มากเลยละ เรียกได้ว่าไม่ต้องขอเองเลย มันจะจัดการให้ทุกอย่าง เฮ้ยวันนี้มึงไม่ไปเฝ้าน้องมันหรือไง เวลาผมพูดถึงเด็กที่ชื่อหินทีไร ไอ้พายุเป็นต้องขมวดคิ้วออกมาทุกที มันทั้งตามไปเฝ้าที่ร้านนวดที่เด็กคนนั้นทำงานพิเศษอยู่ แถมพักหลังก็ขับรถมาส่งไอ้หินที่คณะเกือบทุกเช้า ก็เข้าใจอะนะว่ามันรักของมัน แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมพายุถึงรักกับคนที่เพิ่งเคยเห็นหน้าได้ไม่ถึง2 เดือนขนาดนี้ ต่อให้ถามไปมันก็คงไม่ยอมบอกผมแน่ๆ เพราะพายุมันเป็นคนปากหนักจะตาย ไปมาแล้ว ไอ้หิน ตอนนี้มันกลับถึงห้องแล้วล่ะ แต่ไอ้ลูกค้าคนสุดท้ายของมันนี่ดิ ดันเป็นผู้ชายหน้าตาดีอีก แถมยังเสือกนวดน้ำมันอีกด้วยนะ กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วว่ะไอ้พลาย ทำไมอ่ะ มึงหึงมันหรือไง น้องหินน่ะ กูดูยังไงมันก็เป็นพวกรักเดียวใจเดียว มึงไม่ต้องไปหึงมันหรอกนะ หึงก็ส่วนหนึ่งแต่กูหวงมากกว่า ตัวมันก็เล็กนิดเดียว เกิดมันโดนพวกหื่นกามลวนลามจะทำยังไงวะ จะให้กูพูดเดี๋ยวก็จะกลายเป็นกูเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของมันอีก แค่คิดก็โคตรหงุดหงิดแล้วว่ะ ก็แน่ละสิ มึงต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ปกติมีแต่คนเข้าหาพายุ แต่เด็กคนนี้กลับวิ่งหนีพายุแทนซะงั้น กว่าจะจับตัวได้ก็อยู่หมัด ก็เล่นเอาเสด็จร้อนไปทั้งมหาลัย เรียกว่าแค่วันเดียวคนทั้งมอก็รู้กันหมดเลยว่า พายุมันตามจีบเด็กผู้ชายอยู่ แต่ก็ช่างเถอะ อย่างน้อยเงินที่ผมพนันค่าไอ้หินไว้ก็ไม่เสียเปล่า ดูก็รู้ว่าคนอย่างไอ้พายุมันยอมเด็กคนนี้ขนาดไหน ถึงปากจะบอกจะตามล่า สุดท้ายก็ยอมใจอ่อน ปล่อยน้องเข้าไป แล้วก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปเองอยู่ดี ว่าแต่นี่มึงมารอไอ้เพลงเหรอ เข้าไปข้างในพร้อมกันดีไหม เป็นอีกครั้งที่ผมส่ายหน้าปฏิเสธพายุมัน ผมอยากให้ไอ้เพลงมันมีสมาธิกับการฝึกซ้อม โดยไม่ต้องมาห่วงผมว่าจะรอนานหรือเปล่า มึงนี่นะทำอย่างกับเด็กมัธยม เอากระจกตึกกูจะถล่มอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่เชื่อใจในตัวไอ้เพลงมันอีกเหรอ ฮะ กูกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าน้องรหัสกูคนเนี้ยมันไม่มีทางทำให้มึงต้องเสียใจแน่นอน และเท่าที่กูดูนะ มันก็มองหาแต่มึงคนเดียวนั่นแหละ กูไม่ได้กลัวว่ามันจะทำให้กูเสียใจพายุ กูกลัวว่ากูต่างหากล่ะ ที่จะเป็นคนทำให้มันต้องเสียใจ ยังมีอีกหลายเรื่องที่เพลงยังไม่รู้เกี่ยวกับผม ส่วนใหญ่ก็เกิดจากความทิฐิที่โง่เขลา มั่นใจว่าตัวเองเก่งเอาตัวรอดได้ แต่เด็กก็คือเด็ก ไม่มีทางที่จะรู้เท่าทันคนอื่นไปซะหมดหรอก นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ไม่ว่ายังไง ก็ไม่อยากให้ไอ้เพลงมันต้องพลาดเหมือนกับที่ผมเคยเป็น แล้วแต่มึงละกันพลาย เดี๋ยวไอ้เพลงมันก็คงเลิกซ้อม แล้วกูก็เข้าไปดูมันก่อนนะ ได้แต่มองตามหลังพายุเดินเข้าห้องกระจกไป ตึง เสียงการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันไลน์ดังขึ้น จนผมต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู และยิ่งเห็นคนที่ส่งข้อความมา มันก็ยิ่งทำให้ผมเหมือนกับลมหายใจของผมแทบจะหยุดนิ่งเสียให้ได้ The Lion King ว่าไง มีความสุขดีอยู่หรือเปล่าพลาย ไอ้คิง สมองมันกลับสั่งให้ผมโต้ตอบไปในทันที ดีกว่าที่ต้องอยู่กับคนชั่วแบบพวกมึงนั่นแหละ ตามหากูเจอได้ยังไง บังเอิญนะเด็กกูมันเห็นมึงอะใส่ชุดนักศึกษาแล้วดูดีนี่หว่า ไม่คิดที่จะกลับแวะเวียนมาหากูบ้างหรือไงฮะหรือว่าเอาแต่เวลาไปสนใจไอ้เด็กคนนั้นน่ะฮะ มึงหมายถึงใคร ก็เด็กคนที่มึงจูบในร้านเหล้าไงพักนี้มึงสองคนตัวติดกันตลอดเลยนี่หว่าเห็นแล้วคันไม้คันมือเป็นบ้าเลย ส่งรูปที่ผมจูบกับเพลงครั้งแรกที่เจอกัน แหม ลูกผู้ดีมีเงินซะด้วยถึงจะมาจากบ้านนอกก็เถอะถ้าเราเอาขนมให้มันสักหน่อยแล้วก็น่าจะเป็นถุงเงินถุงทองของกูเลยก็ได้ มันชื่ออะไรฮะมันชื่ออะไรนะเพลงใช่ไหม คงจะเข้ากันดีสินะเพลงพลายในที่สุด ความผิดพลาดในอดีตมันก็กลับมาทำร้ายตัวผมและคนที่ผมแคร์ที่สุดอีกแล้ว คิง ถ้ามึงคิดจะแตะต้องเพลงแม้แต่นิดเดียวแล้วก็กูจะเป็นคนไปฆ่ามึงด้วยมือของกูเองจับเอาไว้ แหม พูดเหมือนละครเลยถ้ากูไม่แตะต้องมันมึงจะให้อะไรกูวะฮะพลายจะเอาอะไร ไม่ว่าทางไหนมึงก็คงไม่มีทางเลิกยุ่งกับกูสินะ ยิ่งมีเรื่องไอ้เพลงเข้ามาเกี่ยวด้วยมึงยิ่งเอามาเป็นข้อต่อรองกูได้ตลอด แต่มึงคิดผิดไปอย่างหนึ่งนะคิง กูเองก็แค่หลอกใช้เด็กคนนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้มึงทำอะไรเพลงก็ไม่มีความหมายกับกูทั้งนั้น ดังนั้นมาทำเรื่องนี้ให้จบเลยดีกว่า กูมีงานสำคัญที่ต้องให้มึงช่วย ของสำคัญที่ต้องทำให้กลับคืนรูปเดิมของมัน และต้องมีความบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งคนที่เก่งพอจะทำเรื่องนี้ได้ก็มีแค่มึงพลาย หวังว่าจะเข้าใจความหมายของกูนะเมื่อไหร่มึงจะหยุดทำลายชีวิตของคนอื่นสักทีคิง สักวันนะ กลับจะต้องตามทันมึงแน่ ฟ้ามีตาก็มา ถ้ากูกลัวคงไม่กล้ามาถึงจุดนี้หรอกที่สำคัญนะฮาร์ดดิสก์ที่เก็บเรื่องเน่าเฟะของมึงเอาไว้อยู่กับกูอยู่แล้วงั้นเอาเป็นว่านี่จะเป็นงานสุดท้ายของมึงแล้วกันนะพลาย จบงานนี้กูกับมึงก็แยกย้ายต่างคนต่างอยู่และกูก็จะคืนของสำคัญของมึงด้วย มึงนี่มันเลวไม่เคยเปลี่ยนเลยคิง อยากจะด่าอะไรก็ด่า ตอนเนี้ยมึงก็ใช้เวลากับเด็กของมึงให้สนุกเถอะแล้วเดี๋ยวกูจะติดต่อนัดหมายมึงอีกทีนะพลายอ้อแล้วก็ กูยังคิดถึงผิวขาวของมึงอยู่เสมอนะ เฮ้ยไอ้สารเลวเว้ย เรื่องที่แย่ที่สุดก็คือการที่เพลงถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยต่างหาก ผมไม่น่าพลาดจนไอ้คินมารู้ว่าผมอยู่ที่ไหนทั้งที่คอยระวังตัวมาตลอดแท้ๆสุดท้ายก็หนีกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ไม่พ้นถึงตอนนั้นจะถูกหลอกถึงจะยังเด็กก็เถอะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาด ถ้าปล่อยเอาไว้เพลงจะต้องพลาดท่าเสียให้รู้ให้กับคนหน้าเนื้อใจเสืออย่างไอ้คิงแน่ๆ อ้าวพี่พลายมารอผมนานหรือยังครับ เพลงมันเปิดประตูเดินออกมาจากห้องซ้อมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมันอย่างเคย สิ่งเดียวที่หวังคือขอแค่รักษารอยยิ้มของมันเอาไว้อย่างนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ ไม่นานหรอกกลับหอกันเลยไหม ครับผม เด็กหนอเด็กโตแต่ตัวจริงๆเราทั้งคู่เดินมาที่จอดรถของคณะวิศวะ ช่วงหลังมาเพลงมักจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งผมที่คณะเสมอจนมันแทบจะเป็นเรื่องเคยชินของเราทั้งคู่ไปเสียแล้ว ช่วงเวลาที่กินข้าวเช้าด้วยกันค่ำคืนที่ต้องอยู่ด้วยกันเพื่อติวบทเรียนมันก็กำลังจะหมดลงไปในไม่ช้าสิ่งที่ผมพอจะทำเพื่อเพลงได้ในเวลาที่เหลืออยู่ก็คือทำให้มันมีความสุขที่สุด และเมื่อมาถึงวันที่จำเป็นจะต้องจากลาก็ขอให้ผมเป็นคนสุดท้ายที่จะทำให้มันเจ็บปวดเพียงคนเดียวก็พอบทเรียนสุดท้ายที่พอจะมอบให้ไอ้เพลงได้คือภูมิต้านทานความเจ็บปวดแม้ว่าสุดท้ายเพลงจะเกลียดผมก็ตาม พี่พลายเป็นอะไรหรือเปล่าครับสีหน้าพี่วันนี้ดูไม่ดีเลยนะ เอ้ย หน้าผากของเด็กตรงหน้าชิดติดมาที่หน้าผากของผมในทันที ความรู้สึกเจ็บที่หัวใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาไม่ไหวมันกำลังจะปะทุขึ้นอยู่ภายในหัวใจที่ด้านชา ไม่อยากเสียมันไปเลยไม่อยากให้มันต้องจบแบบนี้ เพลง ก่อนจะกลับหอมึงช่วยพากูขี่รถเล่นแถวนี้หน่อยได้ไหม อ๋อพี่แล้วพี่อยากไปไหนอะ แล้วแต่มึงเลยเพลงที่ไหนก็ได้ที่มึงอยากไปอะ แววตาและรอยยิ้มที่เพลงส่งกลับมามันทำให้ผมรู้ในทันทีเลยว่าเขาเองก็รอเวลานี้เหมือนกัน เวลาที่ผมจะมองว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่รุ่นน้องคนหนึ่ง งั้นพี่ใส่หมวกก่อนนะครับมีที่หนึ่งที่ผมจะไปตั้งนานแล้วแต่ถึงผมจะชวนพี่ไปพี่ก็คงปฏิเสธอยู่ดีใช่ไหม เพลงมันลูบมือมันที่เส้นผม ก่อนที่จะสวมหมวกให้แบบที่มันเคยทำเป็นประจำบิ๊กไบค์คันใหญ่ขับเคลื่อนออกมาจากมหาลัยมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพชั้นใน ปกติเพลงมันแทบจะไม่เคยออกไปไหนไกลๆการที่มารู้จักเส้นทางดีขนาดนี้นั้นย่อมหมายความว่าเขาต้องพยายามหาข้อมูลเพื่อที่จะมาที่นี่นานแล้ว ทำไมกูไม่เจอมึงให้เร็วกว่านี้วะเพลง เสียงของสายลมมาได้กลบเสียงของผมไปจนหมด ในขณะที่ยังคงแนบหน้าไปที่หลัง สองมือก็โอบกอดไปที่เอวของมัน จะเหลือเวลาอีกสักกี่ครั้งที่ผมจะได้กอดเด็กคนนี้ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงรถมอเตอร์ไซคันใหญ่ก็มาจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างหรูมาก มือเรียวค่อยๆปลดสายรัดจากหมวกที่สวมอยู่ออกให้ ที่นี่คือที่มึงอยากมาเหรอเพลง ไม่ใช่ที่ผมอยากมาแต่เป็นที่ที่ผมอยากใช้เวลาอยู่กับพี่สองคนมากกว่า เพลงมันดึงแขนผมเดินตามเข้าไปในร้าน สวัสดีครับไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านนะครับบริกรหนุ่มเอ่ยปากถามในทันที ที่เราเดินเข้ามาภายในร้านอาหารที่ปูพื้นด้วยไม้ขัดมันงามตา โดยแบ่งเป็นทั้งห้องแอร์และด้านนอกที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอที่นั่งริมแม่น้ำสำหรับสองคนนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ บริกรพาเราทั้งคู่ไปนั่งที่โต๊ะหัวมุมระเบียงด้านหน้าผมก็เป็นวิวสะพานพระราม8ที่ยังคงสว่างไสวไปด้วยดวงไฟสีส้ม พี่พลายอยากทานอะไรก็สั่งได้เลยนะครับอุตส่าห์มารอผมตั้งนานก็ไม่ยอมเข้ามานั่งในห้องซ้อมสักที เอาที่มึงอยากกินนั่นแหละ งั้นเอาเมนูแนะนำของทางร้านมาสัก 3-4 อย่างนะครับ แล้วก็ขอกุ้งแม่น้ำเผาด้วยที่หนึ่ง เด็กตรงหน้าผมไม่คิดที่จะเปิดเมนูดูด้วยซ้ำ มันจะรู้หรือเปล่าว่ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่จานหนึ่งเนี่ยมันก็เกือบ 2,000 เข้าไปแล้ว หรือจะเป็นอย่างที่ไอ้คิงมันบอกว่าเพลงมันเป็นลูกผู้ดีมีเงิน พี่พลายผมขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ เด็กคนนั้นลุกเดินออกไปจากโต๊ะ จนผมต้องถอนหายใจออกมา ยิ่งอยู่นานแค่ไหนผมก็กลัวที่จะเก็บความรู้สึกหวั่นไหวเอาไว้ไม่อยู่ ฮัลโหลไอ้พลายตอนนี้มึงอยู่ไหนไม่ได้อยู่ที่ห้องเหรอ กูออกมากับไอ้เพลงนะมึงมีอะไรหรือเปล่าไอ้ป้อง ถ้ามึงจะโทรมาแล้วเงียบแบบนี้กูจะวางสายแล้วนะ เฮ้ยถ้าตอนนี้มึงอยู่กับเพลงก็ดีแล้วล่ะ พลายพวกกูเป็นเพื่อนมึงนะไม่ว่ามึงจะมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมว่าพวกกูก็ยังอยู่ตรงนี้ มึงไม่จำเป็นจะต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียวให้พวกกูได้ช่วยมึงบ้างเข้าใจไหม ฮะอะไรของมึงวะไอ้ป้อง เปล่าหรอกกูก็แค่อยากจะโทรมาเพื่อสุขสันต์วันเกิดมึงนะแต่คนอย่างมึงก็คงไม่แม้แต่จดจำวันเกิดตัวเองด้วยมั้ง กูขอให้มึงมีความสุขนะพลายและเพื่อนทุกคนก็อยากเห็นมึงมีความสุขเหมือนกัน อ๋อขอบใจนะป้องงั้นแค่นี้ก่อนนะ ทำไมน้ำตามันต้องไหลออกมาตอนนี้ด้วยนะ ทำไมพอจะได้เจอสิ่งดีๆถึงต้องมีอุปสรรคเข้ามาอยู่เสมอได้แต่เมื่อมองทอดสายตาไปยังแสงไฟจากสะพานตรงหน้า เพลงเดินเข้ามาโดยถือจานใบเล็กพร้อมกับขนมเค้กชิ้นหนึ่งที่ดูไม่น่ากินเอาเสียเลย ขนมชิ้นเล็กนำมาไว้ตรงหน้าแล้วก็เทียนเล่มหนึ่งที่ปักเอาไว้ทั้งที่ยังมีเปลวไฟวูบวาบไปตามแรงลม อธิษฐานสิครับพี่พลาย พี่คงไม่ชอบให้ผมร้องเพลง Happy Birthday วันเกิดแน่ๆ รู้ได้ยังไงว่าวันนี้เป็นวันเกิด พูดมันบอกผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่วนเค้กชิ้นนี้พี่พายุก็เป็นคนสอนผมทำเองเมื่อเช้าด้วย หน้าตามันอาจจะไม่น่ากินสักเท่าไหร่แต่รสชาติดีนะ ยังไงตอนนี้พี่ก็เป่าเทียนก่อนเถอะนะครับ ลมแรงแบบนี้ผมก็กลัวว่ามันจะดับไปเองซะก่อน สองมือของเพลงที่ยังคงประคองเปลวไฟที่ยังคงลุกอยู่เด็กตรงหน้าผมก็เหมือนกับเปลวไฟในคืนที่มืดมิด ผมก้มลงไปเป่าเทียนเล่มน้อยสิ่งเดียวที่ผมอธิษฐานตอนนี้ก็คืออยากให้เด็กคนนี้ปลอดภัยมากที่สุด ยิ่งเขาทำดีกับผมมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งเอาชีวิตเขามาเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ เพลงหยิบส้อมขึ้นมาแล้วกดลงไปในเนื้อเค้กก่อนที่จะส่งมือมาจ่อที่ปากของผม ลองกินสักคำนะครับทีแรกผมตั้งใจว่าน่าจะได้ฉลองกับพี่พลายที่หอไม่คิดเลยว่าอยู่ๆพี่พลายจะชวนผมออกมาเองแบบเนี้ย ขนาดเนื้อเค้กชิ้นน้อยถูกส่งเข้ามาในปากสายตาของเราสองคนก็ไม่ได้ละออกจากกันเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต และก็เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกปวดร้าวมากที่สุดเช่นกัน รสมิ้นท์เหรอ พี่พายุบอกผมแค่ว่าพี่พลายชอบกลิ่นและก็รสชาติของมิ้นท์ที่สุดนะครับ ขอบใจนะเพลง เป็นครั้งแรกที่เหมือนกับผมได้กลับมามีตัวตนอีกครั้ง มีชีวิตจากที่เคยวาดฝันมาตลอด ชีวิตที่มีใครสักคนเข้ามาโอบอุ้มดูแลเหมือนกับเปลวไฟในมือ ทุกคำพูดของเพลง มันทำให้ผมอบอุ่นเสีย จนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมควรจะได้รับ อาหารหลายอย่างถูกนำมาเสิร์ฟ เพลงเอาใจผมไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะกินอะไร เขาก็มักจะส่งให้ผมก่อนเสมอ อย่างน้อยก็ขอแค่ค่ำคืนนี้ ที่ผมจะได้มีความสุขก็ยังดี ค่ำคืนที่ผมจะจดจำมันเอาไว้ตลอดไป กว่าเราจะกลับถึงหน้ามหาลัยก็เลยเที่ยงคืนไปซะแล้ว โชคดีที่พายุจัดเตรียมเอกสารการซ้อมดาวเดือนให้รปภ.รับทราบว่าพวกเราสองคนจะเข้าหอหลังเวลาเคอร์ฟิวจนไม่ต้องไปกางเต็นท์นอนที่สนามหรือค้างคืนที่โรงแรมด้านนอก คนอย่างพายุคงจะเดาออกว่า ตอนนี้ผมกำลังคิดอะไรหรือรู้สึกยังไงอยู่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีคนรู้เรื่องผมกับคิงมากแค่ไหน แต่ถ้าเป็นพายุมันต้องรู้แน่ๆ เพราะขนาดไอ้ป้องมันยังรู้ข้อมูลทุกอย่าง โดยไม่ต้องเอ่ยปากถามเลยสักนิด นั่นหมายความว่าพายุมันกำลังให้คนตามดูพวกผมอยู่ ผมรู้ดีว่าพายุไม่ได้คิดอะไรกับพวกเราแน่ๆ มันรักและห่วงเพื่อทุกคนจะตาย ดังนั้นเรื่องต่อไปต่อจากนี้ที่ผมจะทำต่อก็ต้องไม่ให้รั่วไหลไปจนถึงหูของมันเด็ดขาด ไม่งั้นแล้ว คนอย่างพายุต้องดึงทุกคนมาร่วมวงกับเรื่องของผมชัวร์อันที่จริงก็ไม่น่าจะทุกคนหรอก คงจะมีน้องหินคนเดียวมั้งที่พายุมันจะไม่ยอมลากเข้ามาเกี่ยว ค่ำคืนนี้ผมอยากเป็นคนพิเศษของเพลง สายตาที่มันมองมาที่ผม ในขณะที่ร่างกายเราทั้งคู่เปลือยเปล่า มันดูเร่าร้อนอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แรงคบกัดที่ต้นคอมันรุนแรงจนน่าจะหลงเหลือร่องรอยเอาไว้ให้เห็นอีกหลายวัน มือเรียวลูบไล้ไปตามสีข้างอย่างแผ่วเบา ก่อนที่จะดึงไหล่ผมลงมาจูบอีกครั้ง ลิ้นร้อนถูกส่งเข้ามาในโพรงปากริมฝีปากอ่อนนุ่มยังคงกดแน่นเอาไว้อย่างนั้น ถึงเราทั้งคู่จะไม่เคยพูดคำว่ารัก แต่สิ่งที่เพลงกำลังทำผมอยู่ รู้สึกได้ว่ามันเหนือกว่าจุดที่ต้องพูดคำนั้นออกมาอีกแล้ว หลังจากทุกอย่างจบลง เพลงก็หลับสนิทไปด้วยความอ่อนเพลียมาตลอดทั้งวัน และเครื่องดื่มผสมยานอนหลับ แน่ละ แน่ละ เช้ามาก็ต้องไปเตรียมซ้อมช่วงเช้า บ่ายก็ยังต้องไปเรียน พอตกตอนเย็นก็ยังต้องไปซ้อมความสามารถพิเศษอีก เราไหนจะต้องมาเรียนต่อตอนดึก ผมได้แต่ชันตัวนั่งบนเตียง เพื่อที่จะมองใบหน้าของเขายามหลับได้นานที่สุด สิ่งที่ผมคิดจะทำต่อจากนี้ มันคงไม่สามารถทำให้เรากลับมาเจอกันได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย ผมก็จะหายไปจากชีวิตเพลงหายไปจากมหาลัยนี้ และวิธีเดียวที่จะหยุดไอ้คิงได้ คือผมต้องฆ่ามันเท่านั้น ช่างน่าแปลกที่ผมไม่มีความลังเลที่จะทำแบบนั้นเลยสักนิด แผนการมากมายผุดขึ้นมาในหัวไม่หยุด มีหลายวิธีที่สามารถใช้ในการก่อเหตุได้ แต่ผมต้องการวิธีที่สามารถใช้ได้ผลจริงๆ เมื่อต้องสู้กับคนจำนวนมาก และมันต้องสามารถจัดการเป้าหมายได้ในทันที รวดเร็วและแม่นยำ ผมหยิบกระดาษขนาด A4 ขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แล้วเขียนข้อความที่อยากบอกเพลงไปในวันนั้น หลังจากนั้นก็สอดไว้ในหนังสือเรียนของชั้นปีที่2ในวิชาที่ต้องเรียนเหมือนกัน คงมีสักวันที่มันจะได้เปิดใช้หนังสือเล่มนี้แล้วมันก็จะได้รู้ว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีสักวันที่ผมจะไม่คิดถึงมันเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมโดดเรียนพอได้อยู่ในห้องคนเดียวก็เริ่มไล่หาข้อมูลของสิ่งที่ผมต้องการ ข้อความของไอ้คิงมันทำให้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องการอะไร ของสำคัญที่ต้องการทำให้กลับคืนไปรูปเดิมและมีความบริสุทธิ์สูง มันน่าจะเป็นยาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้านั่นเอง คนอย่างไอ้คิงคงหาทางนำสารเสพติดพวกนี้เข้ามาด้วยวิธีการละลายด้วยสารละลายบางอย่างเพื่อไม่ให้ตำรวจตามสืบหาร่องรอยเจอ และการที่มันต้องใช้ผมแปลว่ายาที่มันขนมานั้นจะต้องเยอะพอตัว ส่วนสิ่งที่ผมมองหาอยู่ก็คือแอมโมเนียไนเตรตกับไนโตรมีเทนและน้ำมันดิวเซียม เพียงมีของ3อย่างนี้ก็สามารถทำให้ระเบิดได้ไม่ยากถ้าหากรู้อัตราส่วนผสมที่พอดีช่างน่าแปลกที่ของพวกนี้สามารถหาซื้อได้อย่างง่ายดายในอินเทอร์เน็ต ผมไม่รอช้าที่จะโทรสั่งในทันทีไม่รู้ว่าไอ้คิงมันจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่ดังนั้นผมต้องรีบจัดการเรื่องทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่จะถึงตอนนั้น ผมค่อยๆทำมันขึ้นมาทีละนิดโดยไม่ให้ใครรู้และลูกที่ผมจะมอบให้เป็นของขวัญไอ้คิงก็มีขนาดเท่าลูกฟุตบอลคิดว่าปริมาณขนาดนี้น่าจะเก็บได้ทีเดียวทั้งหมด เริ่มหาแผนสำรองที่จะใช้ในกรณีที่เกิดความผิดพลาด เรื่องนี้ผมจะพลาดไม่ได้ถ้าพลาดโอกาสนี้เพลงจะต้องอยู่อย่างไม่เป็นสุขแน่ๆ ทุกวันผมก็ต้องยังคงพยายามทำตัวเหมือนเคยไปเรียนไปกินข้าวกับเพื่อนพูดคุยตามปกติไปรับเพลงที่ห้องซ้อมการแสดงของคณะศิลปกรรมเกือบทุกวันจนในที่สุดวันที่ต้องจากลามันก็มาถึง คิงส่งข้อความมาให้ผมตั้งแต่เช้า สั่งให้ตอนกลางคืนของวันมะรืนที่จะถึงนี้ไปพบมันแถวบางแคมันเป็นร้านสนุกเกอร์ที่อยู่ภายในซอยลึกที่ค่อนข้างเปลี่ยวพอลองเช็คใน Google Map ก็มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นด้านหลังก็เป็นโรงงานเป็นป่าหญ้ารกสูงการศึกษาพื้นที่คือสิ่งสำคัญมากจำเป็นจะต้องจ้างวานคนไปแอบถ่ายคลิปวิดีโอเส้นทางเข้าออกเพราะถ้าผมไปเองคิงมันต้องจับได้แน่ๆพลายเย็นนี้มึงว่างหรือเปล่าไปกินข้าวกับพวกกูไหม เป็นพายุที่ถามผมขึ้นหลังจากจบคลาสที่2โดยปกติผมแทบจะไม่เคยไปรวมตัวกับใครเลยน้อยครั้งมากที่จะไปแต่นี่เป็นหนแรกที่ผมไม่แม้แต่จะคิดปฏิเสธพายุมัน และคงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้เจอเพื่อน มีใครไปบ้างวะก็ไปกันทุกคนนั่นแหละมีกูพายุแล้วก็ เอแล้วก็เคนยูจิแล้วก็แมงป่อง มันจะชวนไอ้เพลงไปด้วยก็ได้นะแต่มันน่าจะเลิกดึกหน่อยวะ ป้องมันบีบมาที่ไหล่ของผม น้ำเสียงของมันดูแปลกไปเหมือนกับมันกำลังป่วยไม่สบายอย่างนั้นแหละ เฮ้ยไม่เป็นไร คืนนี้เพลงมันจะกลับไปอยู่เป็นเพื่อนของน้องหินน่ะ ถ้างั้นก็ เลิกเรียนมึงไปพร้อมกับพวกกูเลยนะ ว่าแต่วันนี้มึงมีวิชาเลือกเสรีคนละตัวกับพวกกูนี่ต้องไปเรียนเคมีที่ตึกใหญ่ใช่ปะวะงั้นเอาเป็นว่าตอนเย็นกูจะไปรอรับมึงที่หน้าตึกนะพลาย ผมพยักหน้าให้ป้องไปหนึ่งที วันนี้ทุกคนดูแปลกไปหมดแม้แต่พายุเองก็ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ คงจะไปทะเลาะอะไรกับน้องมันละมั้ง คู่นี้เห็นกัดกันตลอด งั้นกูไปก่อนนะ ผมเก็บหนังสือลงกระเป๋าผ้าเตรียมลุกเดินออกจากห้องแต่ก็ถูกป้องมันคว้าข้อมือรั้งเอาไว้ มึงต้องรอพวกกูนะพลายอย่าหนีไปไหนคนเดียวล่ะ กูรู้แล้วนะอย่าย้ำอะไรนักหนาแล้วโธ่ ยิ่งพอรู้ว่ากำลังจะหมดเวลาที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ในไม่ช้า มันกลับมันมีหลุมลึกอยู่ข้างในกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอันที่จริงตอนนี้ผมก็ไม่ควรแม้แต่จะต้องมาเรียนเลยด้วยซ้ำ ในเมื่อผมตั้งใจว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วแต่ส่วนหนึ่งมันยังคงรั้งให้ผมอยู่ต่อจนถึงวินาทีสุดท้าย วินาทีสุดท้ายที่จะได้อยู่กับเพื่อน วินาทีสุดท้ายที่จะได้อยู่กับเพลง ตกเย็นมาป้องกับพายุก็มารับที่หน้าตึกใหญ่ตามที่นัดเอาไว้ วันนี้ฟ้ายังมืดครึ้มเหมือนเดิมเหมือนกับท้องฟ้ายังรู้เลยว่าผมอยากจะร้องไห้มากแค่ไหนพอมาถึงร้านเหล้า คนอื่นก็มารอกันครบหมดแล้ว พลอยเป็นไงบ้างวะพักนี้ไม่ค่อยเจอหน้ามึงเลยนะ เอมันเป็นคนเอ่ยทักขึ้นมาในทันทีเมื่อผมนั่งลงที่โซฟาก็ดีนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลยนะตอนดึกก็ต้องไปสอนหนังสือเพลงมันอะ ถ้างั้นมันก็ควรหาเวลาอยู่กับพวกกูบ้างนะพลายปัญหาบางอย่างมันแก้ไขคนเดียวไม่ได้นะมันก็ต้องหาคนช่วยซะบ้าง พวกกูที่อยู่ตรงนี้ทุกคนพร้อมจะช่วยมึงเสมออยู่นะ ยูจิมันน่าจะเป็นคนที่ดูเข้าอกเข้าใจทุกคนในกลุ่มนี้แล้วนะครับ แม้แต่พายุมันก็ยังยอมเพื่อคนนี้เลย วันนี้พวกมึงเป็นอะไรกันแน่วะ เห็นไอ้ป้องพูดแบบนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ถ้ามีอะไรก็อยากพูดก็พูดมาเลยสิ ไม่มีทางที่ใครจะรู้เรื่องที่ผมกำลังจะทำได้แน่ ดังนั้นการถามออกไปตรงๆน่าจะดีที่สุด ก็เปล่าหรอกกูเห็นมึงดูเครียดๆนะตั้งแต่เรื่องน้องชายมึงแล้ว ตอนนี้มึงก็ยังเครียดเรื่องที่บ้านมึงอยู่หรือไงอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกเอ๊ะ กูก็แค่เหนื่อยนะ จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้ล่ำลาไอ้พุทธเลย อย่างน้อยถ้าผมต้องตายพรุ่งนี้ก็อยากจะบอกมันเหมือนกันว่าไม่เคยโกรธเกลียดน้องชายตัวเองเลยสักนิด ทำไมผมจะไม่รู้ความจริงคืออะไร แต่ที่ผมยังปฏิเสธความหวังดีของคนในครอบครัวมาตลอด เป็นเพราะผมยังหวาดกลัวกับความทรงจำที่เกิดขึ้นในเมื่อครั้งยังเด็ก ครอบครัวปลอมๆที่ดีแสนดีในขณะที่แม่แท้ๆกลับต้องการจะฆ่าลูกตัวเอง งั้นก็ถือว่าวันนี้พวกกูฉลองวันเกิดย้อนหลังให้มึงนะพลาย ไม่ว่ามึงจะทำอะไรหรืออยู่ที่ไหนพวกกูก็ยังเป็นเพื่อนมึงเสมอนะ เคนมายกแก้วเหล้าเพื่อชนกับแก้วของผม ในขณะที่คนอื่นก็หยิบแก้วขึ้นมาด้วยเหมือนกัน มือที่จับแก้วของผมมันกำลังสั่นไหวไปหมด พยายามก้มหน้าซ่อนหยาดน้ำตาที่เริ่มเปี่ยมอยู่ที่หัวตา ขอบใจ กูเองก็จะไม่มีวันลืมพวกมึงเหมือนกัน
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio